สวัสดีครับพี่ๆญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา สนทนาธรรมะ สวัสดีครับพี่ๆญาติธรรมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาสนทนา หัวข้อธรรมนะครับ รู้ไหมว่าเรากำลังติด ความสงสัย ความอยากรู้ ทำไมมันไม่เบา มันไม่โล่ง ไม่โปร่ง ไม่สบาย เราเห็นไหม ว่าเราจ้องจะเอาแต่คำตอบอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เห็นไหมว่าเสียงในใจมันตั้งคำถามขึ้นมา แล้วเราไปจ้องที่จะต้องการคำตอบ ไม่ว่าพี่ๆในกลุ่มก็ดี ท่านปราชญ์ผู้รู้ก็ดี เมื่อเราเอาคำถามที่เราไปตั้ง คำถามที่เสียงในใจมันพูดเนี่ย หรือเรามันสงสัยเนี่ย มันผุดความคิดนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราไปถามเพื่อจะเอาคำตอบเนี่ย เรากลับไม่รู้เลยครับ ว่าเรากำลังเล่นกับความคิดอยู่ ทั้งที่เราไปเห็นตัวความคิดในอดีต ที่มันเผลอหลงไปคิดในอดีต มันเผลอหลงไปเล่นในอนาคต เราเห็นตัวเนี้ย แล้วเราก็จับได้ประจำเลย เราตื่นรู้เราเห็นความคิดตัวนี้ แต่เราไม่เห็นความคิดที่มันสงสัย เดี๋ยวมันก็ถามว่าตอนเนี้ยเราบรรลุธรรมถึงขั้นไหนแล้ว เราอยู่จุดไหนแล้ว พี่เห็นเสียงคำถามตัวนี้ไหม ว่าตัวนี้มันก็คือความคิด แต่ไม่ พี่ยังไปไหลนึก ไปไหลปรุง ไปไหลหาคำตอบ ไปหาแสวงหาคำตอบ เล่นกับไอ้ความคิดตัวนี้อยู่เนืองๆตลอดเวลา จนกว่าจะได้คำตอบ ทั้งที่มันเป็นความคิดอ่ะ มันเป็นมายาความคิดตัวหนึ่ง แต่เพราะไม่รู้ไง เพราะไม่มีใครมาบอก เพราะยังไม่แจ้ง ในกองสังขาร รอบด้าน ทุกแง่ทุกมุมของมัน ก็เลยโดนมันเล่นงาน จริงๆมันก็ไม่มีการเล่นงานหรอก แต่แค่เราไม่รู้แล้วเราก็เลยไหลไปคิดแค่นั้นแหละ ดังนั้น ตัวเสียงในใจที่มันสร้างความสงสัยมาว่า บรรลุธรรมหรือยังวะ บรรลุธรรมแล้วมันเป็นยังไง มันต้องทำยังไงให้มันบรรลุธรรม มันไม่มีขั้นไม่มีตอนหรอกครับ มันมีแต่การรู้แจ้ง รู้แจ้งในกองสังขาร ไม่แม้แต่อาศัย แต่เรายังอาศัยตัวสังขารนี้อยู่เลย ที่มันเป็นคำถาม ที่มันตัวสงสัย แต่เราไม่รู้ เราไม่เห็น ไม่มีใครมาบอก พวกท่านเลยโดนถามเนี่ยครับ โดนได้แต่คำตอบเนี่ยครับ ว่าคิดอยู่รู้ไหม คิดอยู่ไม่รู้ว่าคิด คิดอยู่ไม่รู้ว่ากำลังคิด ไม่ได้คิด มันสงสัย มันต้องการคำตอบ แล้วเธอตอบอะไรมาเนี่ย มันไม่ใช่คำตอบที่ฉันอยากจะรู้ คำตอบที่ฉันอยากจะรู้เนี่ย คือคำถามที่ฉันถามไป ไม่ใช่คำถามสิ่งสิ่งนี้ ไม่ใช่คำตอบสิ่งสิ่งนี้ คือคิดอยู่แต่ไม่รู้ว่ากำลังคิด คิดอยู่แต่ไม่รู้กำลังคิดเนี่ย เห็นประจำเลย ก็นี่ไง เดี๋ยวมันก็ไปคิดถึงอดีต เห็น เดี๋ยวมันไปคิดถึงอนาคต ก็เห็น แต่ตัวสงสัยผุดขึ้นมาไม่เห็น ว่ามันเป็นความคิด ไหลไปเล่นกับมันว่า คืออะไรกันนะ คืออะไรกันนะ คำตอบเป็นยังไงนะ เพื่อจะได้เคลียร์ตัวนี้ลงไป และเราบอกว่าเราเข้าใจหมดแล้ว มายาตัวนี้ มายาจิต ตัวนี้ อาการของจิตตัวนี้ เรายังไปไหลอยู่เลย สิ่งที่ต้องทำคืออะไร เมื่อเสียงมันพูดมาว่า บรรลุธรรมเป็นยังไงนะ เห็นไหม เห็นไหมว่าอันนี้เป็นความคิดที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมัน ถ้าเห็นปุ๊บ มันจบแล้ว พอไปรู้ในจังหวะที่ อ๋อ ไอ้ตัวสงสัยเหรอ ก็คือความคิด มันก็จบทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าพอมันพูดขึ้นมาว่า บรรลุธรรมมันเป็นยังไงนะ ยังสงสัยอยู่เลย มันต้องเป็นยังไง ต้องทำอะไรต่อ มันต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนู้น อย่างนี้ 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 มันต้องทำอย่างนี้เพื่อให้ได้ขั้นนี้ ทำแบบนี้ได้ขั้นนี้ เห็นไหม ว่าจังหวะที่ธรรมชาติคิดมันสร้างขึ้นมา แล้วมีความคิดที่เป็นเราอ่ะ เข้าไปไหลต่อเนื่อง ไปคิดเป็นตุเป็นตะต่อเนื่อง เราเห็นตัวนี้ได้ไหม ว่าแค่เห็นความคิดธรรมชาติที่มันผุดขึ้นมาว่ามันสงสัย แล้วไม่ไหลไปต่อ เพราะมันคือความคิด นี่เราพูดถึงระดับที่พวกท่าน ที่ฟังธรรมมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ ยังเต็มไปด้วยคำถาม ยังมีความรู้สึกหนักมีความรู้สึก ไม่เบาไม่โล่งมันยัง กังวลมันยังหนักมันยังต้องการคำตอบมันยังสงสัยมันยังกังวลมัน ผุดคำถามขึ้นมาตลอดจนกว่ามันจะได้คำตอบ เราเห็นได้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นความคิดตัวหนึ่งอะ ที่เราเข้าไปเล่นกับมัน ผมจะมาอธิบายตัว ธรรมชาติของ ตัว อาการของจิตให้ฟังนะครับ จิตเนี่ย แบ่งออกมาเป็นสองก้อน อันนี้อุปมาอุปไมยนะครับ จิตตัวหนึ่งคือเป็นจิต ที่มันเป็นความบริสุทธิ์ใสว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย นะครับ ว่างเปล่าบริสุทธิ์ใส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 คือเบาโล่งว่างโปร่งสบายนั่นแหละคือมันไม่มีอะไรในนี้มันไม่มีความคิดมันไม่มีความกังวลมันไม่มีภาษามันไม่มีการปรุงแต่งมันไม่มีเวลามันไม่มีบุญบาปดีชั่วมันไม่มี บารมี ไม่มี การปรุงแต่งใดๆทั้งปวงไม่มี ขนบประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อ เวลาไม่มี ปัจจุบันก็ไม่มีภาษาใดๆก็ไม่มี มันไม่มีอะไรเลยก็คือมันเบาโล่งว่าง มันบริสุทธิ์ของมันอยู่อย่างนั้นอันนี้คือตัวแรก ส่วนตัวที่สอง มันคืออาการของจิต อาการของจิตเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีความคิดไงที่มันผุดขึ้นมาคิดในอดีตคิดในอนาคต ตัวที่สองมันเป็นมโนภาพ เห็นหน้าแม่ไหมตอนเนี้ยเราเห็นหน้าแม่ของเราไหม ผมสั้นผมยาว ตาโตตาตี่ คิ้วดกคิ้วขาวคิ้วดำ เห็นไหม ตู้เย็นที่บ้าน เปิดขึ้นมา มีอะไรแช่อยู่เนี่ยมโนภาพที่เราเห็น โดยที่ไม่ได้เห็นจากตาเนื้อ เมื่อมีความคิดมีมโนภาพแล้วก็มีความรู้สึก ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่กายเราไปสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นตาไปเห็นหูไปได้ยินลิ้นเนี่ยรับรส กลิ่นเนี่ย เป็นยังไง ร่างกายเนี่ยสัมผัส เย็นร้อน หนาว ขนลุก เนี่ยแหละ คืออาการของจิตหมดเลย มันมีสองส่วน แต่มนุษย์ในสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ย เมื่อเขาไม่ได้ฝึก เขามีความไม่รู้ เขาก็จะไปเล่นกับการปรุงแต่ง ไปเล่นกับอาการของจิต ไปยึดอาการของจิต ไปสร้างความคิด ว่าอาการของจิตเนี่ย เป็นเรา เป็นของของเรา เห็นอาการของจิตไหม ไม่ว่าจะมีอารมณ์โกรธเนี่ย มันเชื่อแล้วว่าโกรธจริงๆ มันมีความสุข มันเชื่อแล้วว่าสุขจริงๆ พอมีลมเย็นๆมาปะทะโดนตัว เป็นไอหนาว เป็นไอเย็น มันเชื่อแล้วว่ามันเย็นจริงๆ มันหนาวจริงๆ มันเป็นร่างกายของเรา มันหนาวจริงๆ ทั้งหมดนี้เป็นอาการของจิต เป็นอาการของจิต แล้วมันมีเราเข้าไปมีตัวมีตนอยู่ในนั้น เราจะเอาอาการของจิตมาชำแหละให้ดูนะครับ อาการของจิตเนี่ย เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันมีอยู่ประมาณ3แบบ 3รูปแบบเนี้ย อาการของจิต มาคุยกันก่อน อาการของจิตเป็นอาการธรรมชาติ ที่มันเกิดของมันเอง 1บังคับไม่ได้ มันเกิดของมันเองเลยอาการของจิต เดี๋ยวมันก็คิดเรื่องนี้ เดี๋ยวมันก็คิดเรื่องนู้น เดี๋ยวมันก็คิดชั่ว เดี๋ยวมันก็คิดดี เพราะมันเป็นธรรมชาติ มันเลยบังคับไม่ได้ ทั้งวันไม่ให้คิดได้ไหม ไม่ได้ ทั้งวันให้คิดแต่เรื่องดีได้ไหม ไม่ได้ ไม่ให้คิดเรื่องชั่วเลยได้ไหมทั้งวัน ไม่ได้ เพราะอะไร มันเป็นธรรมชาติ เห็นไหมว่าความคิดมันเป็นธรรมชาติ อันนี้พูดถึงตัวหนึ่งอยู่นะครับ คืออาการของจิตที่เป็นอาการของจิตที่เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวก็เห็นภาพอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาเป็นมโนภาพ ก็เป็นธรรมชาติของอาการของจิต เดี๋ยวก็เป็นอารมณ์โมโหความไม่พอใจที่มันตั้งเอาไว้ว่าไม่อยากจะเจอสิ่งนี้ พอมันเจอปุ๊บมันเกิดอารมณ์โกรธทันที เกิดอารมณ์โมโหขึ้นทันที นี่ก็เป็นธรรมชาติที่มันมีอารมณ์ของมัน มีอาการของมัน เนี่ย ทั้งความรู้สึก ทั้งความคิด ทั้งอารมณ์ ทั้งมโนภาพ ทั้งหมดเนี้ยเป็นอาการของจิตที่เป็นธรรมชาติ ที่ร่างกายถ้าเรายังครองขันธ์ห้าอยู่ มันต้องผุดความคิดตัวนี้ขึ้นมา เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา สำหรับคนที่ไม่รู้ มันจะมีความคิดที่เป็นตัวตน มีเรา มีเราเข้าไปยึด กับอาการของจิตที่เป็นธรรมชาติ ไปยึดยังไงเหรอครับ ไปยึดคือไปคิดต่อ ว่าไอ้ที่หนาวอ่ะ โอ้โห มันหนาวเหน็บจังเลย ทำไมประเทศไทยตอนนี้ มันเดือนมกราแล้วมันยังหนาว ลมมันยังเย็นอยู่เลย คืนนี้มันไม่ต้องไปเปิดแอร์แล้ว เห็นไหมว่ามันไหลไป ความคิดที่มีเรา มันไปไหลกับความคิดที่เป็นธรรมชาติ มันไหลไปต่อเนื่องเลย อันนี้คือผู้ที่ไม่รู้ แต่สำหรับคนที่มาเจอธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม แล้วเกิดองค์ปัญญารู้แจ้งในอาการของจิต เขาจะทำยังไงครับ เขาก็จะเข้าไปเห็นว่าอาการธรรมชาติที่มันหนาว เห็นแล้ว แล้วไป ไม่ไปไหลต่อ ไม่ไปคิดต่อ พอมันสงสัย อยากบรรลุธรรม ทางเนี้ย ทางที่ใช่จริงเหรอ ทางที่พระอาจารย์ธีร พระไร้นามบอกใช่จริงเหรอ มันคงไม่ใช่มั้ง เพราะที่เราฟังมามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทำไมไม่มีบุญไม่มีบาป ทำไม แค่ฟังอย่างเดียวมันจะใช่หรือ ไหลไปเรื่อยเลย แล้วก็ไปเทียบเปรียบเทียบครูบาอาจารย์ สิ่งที่เชื่อมาขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นมา สิ่งที่เขาระบุไว้ในตำรา นั่นไปนั่นแล้วไปไหลไปเรื่อยแล้ว เห็นไหมเป็นความคิดที่มีตัวเป็นตนจับไหลไปต่อ ทั้งที่ตอนแรกเห็นความสงสัย ตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ปราชญ์ผู้รู้หรือผู้มีที่มีปัญญาแล้ว หรือที่แจ้งในธรรมแล้ว หรือเข้าใจองค์ปัญญาที่พระอาจารย์ท่านตรัสไว้แล้ว หรือได้สอนไว้แล้ว เข้าใจปุ๊บ เฮ้ยมันสงสัยนี่นา อ๋อ มันเป็นความคิด ไม่ไปเล่นกับมัน มันเป็นอะไร มันไม่มีตัวไม่มีตน มันเป็นอนัตตา ไม่ไปเล่นกับมันละ มันสลายหายไป เนี่ย เราไปเห็นอาการของจิต เห็นไหมว่าจิตเรามีอยู่แค่สองด้านเอง อุปมาอุปไมยนะว่ามันมีแค่สองด้าน คือด้านที่มันไม่มีอะไรเลย มันว่าง กับด้านที่มันสร้างอาการของจิตขึ้นมาตลอด เนี่ย แต่มันจะว่างได้อะมันว่างของมันเอง ด้วยการที่เข้าไปรู้อาการของจิตแล้วก็ไม่ไปเล่นกับมันรู้อาการของจิตแล้วไม่ไปเล่นกับมันแล้วเดี๋ยวมันว่างของมันเอง มันไม่มีใครไปว่าง มันไม่ได้ไปบังคับว่าง แล้วเราไม่ได้ตามหาว่าง แล้วเราไม่ได้ไปติดว่าง มันว่างของมันเอง มันบริสุทธิ์ของมันเอง มันไม่มีอะไรของมันเอง ตราบใดที่เรายังไม่เคลียร์อาการของจิต ยังไม่มีปัญญาเห็นอาการของจิตนี้ มันก็ยังไปเล่นกับมันอยู่ ไปยึดมันตู่ ไปเชื่อมันอยู่ว่ามันมีอยู่จริงๆ ทั้งๆที่มันไม่มีอยู่จริงๆเลย แต่ไปเชื่อแล้วว่ามันมีอยู่จริงๆ ก็เลยอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ธรรมตัวนี้นะครับ เป็นธรรมที่ พูดถึงสภาวะ อนัตตา สภาวะที่ไม่มีตัวไม่มีตนนะครับ เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันเป็นอาการของจิต เพราะมันไม่มีตัวไม่มีตน มันเป็นแค่นามธาตุ มันเป็นแค่สิ่งในใจที่มันผุดขึ้นมา ให้เรารู้ เนี่ยแหละคือธรรม เสียงที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยแหละคือธรรม เห็นได้ไหมว่ามันเป็นธรรม เห็นได้ก็ไม่ไปเล่นกับมัน เห็นได้ก็ไม่ไปเล่นกับมัน แล้วก็ฟังธรรมพระอาจารย์เติมองค์ปัญญาเข้าไปเรื่อยๆ มันจะรู้แจ้งในกองสังขาร มันจะรู้แจ้งในอาการของจิตทั้งหมด แล้วพอไม่ไปเล่นกับมัน มันก็หลุด มันก็อิสระ มันก็คลายออก คลายออก คลายออก ถึงแม้ว่าจะไปบังคับให้มันเล่น มันก็ไม่เล่นแล้ว เพราะมันเห็นแล้ว มันแจ้งแล้ว จิตมันเข้าใจแล้ว มันมีใครไปเข้าใจครับ ไม่มี มันเข้าใจของมันเอง ธรรมชาติมันเข้าใจเอง มันเข้าไปรู้เอง มันเข้าไปเห็นเอง แล้วพอมันรู้มันเห็น มันไม่เล่นกับมัน มันคลายออก มันไม่มีเราอีกแล้ว มันเลยไม่มีเราตั้งแต่ไหนแต่ไร มันไม่มีเราที่เกิดมาคือบนโลกใบนี้ มันมีเพราะเราไปคิดไปสร้างขึ้นมา แล้วเราก็ไปเชื่อความคิดนี้ แล้วก็ไปหลงยึดความคิดนี้ ไปไหลต่อว่าเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นจริงๆ สอนมาจำได้ หน้าตาแบบนี้ ร่างกายแบบนี้ มนุษย์แน่นอน ไม่ใช่ครับ เห็นเนี่ย เห็นไปยังไง เห็นเสียงเนี่ย พระอาจารย์เน้นย้ำเสียงในใจ เสียงเนี้ยเห็นได้ไหม เพราะอะไร เสียงนี้ก็คืออาการของจิตไง เข้าไปเห็นมัน เข้าไปรู้มัน ว่ามันเป็นอาการของจิต มันเป็นธรรมชาติของมันที่มันต้องคิดต้องนึก ต้องปรุงแต่ง ต้องสร้างขึ้นมา เพื่อใช้อาศัยในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เราแค่อาศัย เราแค่อยู่กับมัน ความทุกข์มันก็จะไม่เกิดขึ้นมาอีก มันจะไร้ทุกข์ เพราะมันไม่มีเรา มันก็ไร้ทุกข์ มันไม่มีตัวตน มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปทุกข์ มันเข้าใจธรรมชาติที่ธรรมชาติมันเป็นของมันอยู่แบบนั้น มันจะเป็นยังไงเรามีหน้าที่สร้างเหตุปัจจัยให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วผลมันก็จะเกิดขึ้นตามนั้น มันจะไม่มีการไปคิดเลยว่าทำไม ออกผลมาเป็นแบบนี้ มันถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว ทำดีที่สุดแล้ว เนี่ยแหละครับการสร้างเหตุปัจจัย วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ